สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะมาพูดถึงข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ของประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม จับตา 20 สิงหานี้ เอกชนยื่นประมูลทางคู่เฟส 2 เส้นแรกช่วงขอนแก่นหนองคาย 2.8 หมื่นล้าน ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ เปิดประมูลแล้วทางคู่เฟส 2 เส้นแรกช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย ระยะทาง 169 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างในโครงการ 2.87 หมื่นล้าน ให้เอกชนยื่นซองประมูล 20 สิงหานี้ ปักธงเปิดบริการปี 2570 เชื่อมโยงสปป.ลาว จีน คาดปีแรกผู้โดยสารใช้บริการในเส้นนี้ 3,300 คนต่อวัน ขนส่งสินค้า 3.3 ล้านตันต่อวันนะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณข่าวสารจากนวัตกรรมขนส่ง 22 มิถุนายน 2567 นะครับท่านผู้ชม รายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.แจ้งว่า ขณะนี้ฝ่ายโครงการพิเศษและฝ่ายก่อสร้างของรฟท.ได้ออกประกาศรายละเอียดขอบเขตงาน TOR เรื่องจ้างก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย ด้วยวิธีประกวดราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์ มีราคากลางอยู่ที่ 28,719 ล้าน 940,000 ล้านบาท โดยเปิดให้ยื่นข้อเสนอและเสนอราคาทางระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ในวันที่ 20 สิงหาคม 2567 ระหว่างเวลา 9:00 ถึง 12.00 น.เบื้องต้นคาดว่าจะสามารถลงนามสัญญากับเอกชนผู้ชนะการประมูลได้ในปลายปี 2567 จากนั้นจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างทันที คาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดบริการภายในปี 2570 หรือประมาณ 2570 นะครับท่านผู้ชม รายงานข่าวแจ้งต่อว่า ผู้ยื่นข้อเสนอต้องมีคุณสมบัติอาทิ ไม่อยู่ระหว่างเลิกกิจการ ไม่เป็นบุคคลอยู่ระหว่างถูกระงับการยื่นข้อเสนอ หรือทำสัญญากับหน่วยงานรัฐ ไม่เป็นบุคคลซึ่งถูกระบุไว้ในบัญชีรายชื่อผู้ทิ้งงาน ต้องมีผลงานก่อสร้างประเภทเดียวกันกับงานที่ประกวดราคาจ้างก่อสร้างรถไฟวงเงินไม่น้อยกว่า 4,313,850,000 บาท ซึ่งต้องเป็นผลงานที่เป็นคู่สัญญาโดยตรงกับหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานเอกชนที่รฟท.เชื่อถือ และผู้ยื่นข้อเสนอที่เป็นกิจการร่วมค้า ต้องมีนิติบุคคลไทยที่จดทะเบียนตามกฎหมายไทยเป็นผู้เข้าร่วมค้าหลัก โดยสมาชิกทุกรายที่รวมตัวกันเป็นกิจการร่วมค้านั้น ต้องเป็นนิติบุคคล และมีสัดส่วนนิติบุคคลไทยรายเดียว หรือมากกว่า1รายรวมกันในการร่วมค้ามากกว่า 50% เป็นต้นนะครับท่านผู้ชม รายงานข่าวแจ้งอีกว่าสำหรับรถไฟทางคู่ช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย ถือเป็นเส้นแรกใน 7 เส้นทางของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 หรือเฟสที่ 2 ที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2566 และได้ดำเนินการเปิดประมูล โดยเส้นทางดังกล่าวมีระยะทาง 169 กิโลเมตร ต่อจากรถไฟทางคู่ช่วงจิระถึงขอนแก่น จุดเริ่มต้นโครงการอยู่ที่กม. 454+000 ที่สถานีขอนแก่น และสิ้นสุดที่กม. 623+000 ที่สถานีหนองคาย ส่วนใหญ่เป็นทางยกระดับดินระยะทาง 159.5 กิโลเมตร เป็นทางยกระดับ 2 แห่ง ระยะทาง 9.5 กิโลเมตร มีทั้งหมด 15 สถานีกับอีก 2 ที่หยุดรถ โดยเป็นชานชาลาสูงทั้งหมด มีการก่อสร้างย่านเก็บกองตู้สินค้า ตู้คอนเทนเนอร์หรือ CY 3 แห่ง ที่สถานีโนนสะอาด มีพื้นที่ทั้งหมด 10,500 ตารางเมตร สถานีหนองตะไก่มีพื้นที่ 21,750 ตารางเมตร และสถานีนาทา มีพื้นที่ 19,000 ตารางเมตรนะครับท่านผู้ชม มีการก่อสร้างโรงซ่อมบำรุงเบาที่สถานีหนองคาย และยกเลิกจุดตัดทางรถไฟเสมอระดับทุกแห่ง และก่อสร้างสะพานรถยนต์ และทางรถยนต์ลอดใต้ทางรถไฟแทน โดยโครงการนี้มีการเวนคืนพื้นที่ประมาณ 184 ไร่ ค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินประมาณ 369 ล้านบาท ใช้ระยะเวลาก่อสร้างทั้งหมด 36 เดือนหรือ 3 ปี อย่างไรก็ตาม คาดว่าในปีแรกของการเปิดให้บริการ ปริมาณผู้โดยสารจะอยู่ที่ประมาณ 3,300 คนต่อวัน และเพิ่มขึ้นเป็น 5,500 คนต่อวันในปีที่ 30 ขณะที่บริการขนส่งสินค้าอยู่ที่ประมาณ 3.30 ล้านตันต่อปี ในปีแรกและเพิ่มขึ้นเป็น 4.20 ล้านตันต่อปีในปีที่ 30 นะครับท่านผู้ชม รายงานข่าวแจ้งว่า รถไฟทางคู่ช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย มีเส้นทางเชื่อมทั้งหมด 3 จังหวัด ได้แก่ 1. จังหวัดขอนแก่น 2. จังหวัดอุดร 3. จังหวัดหนองคาย มีสถานีและที่หยุดรถประกอบไปด้วย สถานีขอนแก่น สถานีสำราญ สถานีโนนพยอม ที่หยุดรถบ้านวังชัย สถานีน้ำพอง สถานีห้วยเสี่ยว สถานีเขาสวนกวาง สถานีโนนสะอาด สถานีห้วยเกิง สถานีกุมภวาปี สถานีห้วยสามพาด สถานีหนองตะไก ที่หยุดรถขำกลิ้ง สถานีขอนกวาง สถานีอุดรธานี สถานีนาผู้ สถานีนาทา และสถานีหนองคาย ทั้งนี้เส้นทางดังกล่าวจะทำให้โครงข่ายทางรางของประเทศไทยมีความสมบูรณ์มากขึ้น และสนับสนุนการขนส่งสินค้าทางรางระหว่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และประเทศจีนด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่เฟสที่ 2 ช่วงขอนแก่นถึงหนองคายนะครับท่านผู้ชม มีระยะทางทั้งหมด 169 กิโลเมตรนะครับ วงเงินก่อสร้างก็อยู่ที่ 2.78 หมื่นล้านนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ